เบลก็เสียแล้ว ต่อไปเนี่ยก็ไม่มีใครขัดขวางเราได้แล้วนะ
นั่นน่ะสิ ทั้งบ้าน ทั้งรถและที่ดิน ตอนนี้เป็นของเราแล้วนะ
คุณอย่ามาหลอกมาหลอนผมเลยนะ ผมกลัวแล้ว
เงียบไว้หมอ ฉันจะทำให้สองคนนี้เห็นว่าคุณเห็นวิญญาณจริงๆ
ผมไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
หมอ ทำไมหน้าซีดเป็นไก่ต้มเหมือนกันวะ
สงสัยจะเจอวิญญาณนางเบลเหรอฮะ
ผม เปล่าครับ ผมก็แค่รู้สึกว่า เขายังไม่ได้ไปไหนนะครับ
ก็ใช่ไง ก็สมบัติเขาอยู่นี่ วิญญาณจะไปไหนได้ ถูกไหม เฮ้ย อย่าเพิ่งปิด แหวนกับสร้อยเนี่ย มีราคา เผาไปเนี่ยเสียดายแย่
โห คุณรู้ไหม เพชรนี่ตั้งสองกะรัตเลยนะ ราคาก็หลายแสน ต่อไปนี้เนี่ยนะ ของทุกอย่างของพี่ฉัน ก็จะเป็นของฉันหมดละ
ปิดได้เลยหมอ
เฮ้ย
ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกไปเสวยสุขกันสองคนหรอกนะ
เฮ้ยคุณ คุณอย่ามาหลอกผมเลยนะ ผมเป็นแค่หมอครับ ผมเป็นแค่หมอจริงๆครับ
ฉันยังมีชีวิตอยู่ เรียกว่าเกิดใหม่แล้วก็ได้ หมอ หมอต้องช่วยฉันนะ
ได้ครับ คุณอยากให้ผมช่วยเลยคุณบอกเลยครับ คุณจะสวดวัดไหนศาลาไหนบอกได้เลยนะครับ
ฉันบอกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ไง
พี่วิน ฉันทนเห็นพี่นอนกับพี่สาวฉันทุกคืนแทบไม่ไหวแล้วนะ
ผมก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันน่ะ แต่ว่าเบลยังอยู่อ่ะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เอา โอ้โห แต่งตัวซะสวยเชียวไปไหนมาเนี่ย
ก็ฉันไปเที่ยวกลับมา แต่ก็ซื้อน้ำสมุนไพรมาฝากพี่ด้วยนะ จะได้นอนหลับสบายไง
วิขอบใจนะ น่ารักจังเลยน้องสาวพี่
ซื้อน้ำสมุนไพรมาฝากพี่ด้วยนะ จะได้นอนหลับสบายไง ฉันใส่ยาเกินขนาดให้พี่สาวฉันเรียบร้อยละ ต่อไปนี้เนี่ย มันจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก
เดี๋ยวผมจะจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุ แค่นี้เนี่ยก็ไม่มีใครสงสัยแล้วล่ะ
แล้วนี่คุณจะเอาไงต่อ ผมแนะนำให้แจ้งตำรวจนะ เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคุณ
ไม่ ฉันจะให้พวกมันชดใช้ด้วยความกลัว ฉันจะทำให้พวกมันคิดว่าคนที่จากไปแล้วเนี่ย ยังกลับมาได้
นี่ อย่าบอกนะว่า คุณจะแกล้งเป็นผีไปหลอกพวกเขาอ่ะ
ใช่ ฉันจะทำให้พวกมันกลัวจนจะขาดใจเลยล่ะ ฉันจะทำให้วินเห็นว่า ผีที่เขากลัวนักกลัวหนาเนี่ย ยังหายใจได้
ถ้างั้น เรื่องนี้เดี๋ยวผมช่วยคุณเองนะ
ขอบคุณนะหมอ
คุณวินครับ ผมขอนำร่างของคุณเบล ไปไว้ที่โรงพยาบาลเลยนะครับ
อยากทำอะไรก็ทำเลย ผมยกให้
เปิดไฟสามวินาที แล้วก็ดับไฟอีกสี่วินาที ทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
หมอ พร้อมหรือยัง สั่งเปิดไฟตอนที่ฉันพูดว่าฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าพวกแกจะชดใช้สิ่งที่ทำกับฉันเข้าใจไหม
เข้าใจครับ คุณ แต่ถ้าสองเขาจับได้ว่าผมร่วมมือกับคุณอ่ะ ผมก็แย่นะสิ
โอ๊ยก็อย่าให้พลาดสิหมอ
โอ๊ย
เออ
พี่รู้ไหมวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุดเลยนะ ทั้งบ้านรถเงินในบัญชีแล้วก็ที่ดินของพี่เบลเนี่ยเป็นของฉันหมดเลย รวมถึงพี่ด้วย
ต่อไปเนี่ยก็ไม่มีใครมาขัดขวางเราได้แล้วนะ
อุ้ย ทำไมไฟดับอ่ะ ฝนข้างนอกก็ไม่ตกนี่ หรือว่าพี่ลืมจ่ายค่าไฟเนี่ย
พวกแกดีใจใหญ่เลยใช่ไหมกับการที่ไม่มีฉันอะ
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอมาหลอกฉัน ฉันขอโทษแต่ฉันรักพี่วินอะ
แล้วแกไม่รักฉันหรือไงคะ
พี่กลัวขนาดนั้นเลยหรือไง เฮ้ย
อย่าเพิ่งดีใจไปฉันจะยังไม่ไปไหนจนกว่าพวกแกจะชดใช้ สิ่งที่ทำกับฉัน
ฉันว่าฉันอยู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วฉันอยู่ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ไหว
ไป
ฉันอยู่ไม่ได้
รอพี่ด้วยไอ้เฮ้ย เฮ้ย
นี่ค่ะ นี่คือผลตรวจสารพิษในร่างกายของฉัน พบเจอยานอนหลับเกินขนาดชนิดรุนแรงค่ะคุณตำรวจ ฉันอยากให้คุณตำรวจจับสองคนนั้นที่วางยาฉันค่ะ
จากข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ย มันมีน้ำหนักเชิงพฤติกรรมมากกว่านะครับ แต่ยังไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่า
นี่หมายความว่ายังไงคะ ฉันเกือบไม่รอดเพราะว่าฝีมือของสองคนนั้นเลยนะคะ
คุณครับเรายังไม่มีพยานนะครับ พยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าคุณถูกผลักตกบันไดและอีกอย่างเนี่ย ผู้ต้องสงสัยก็อาจจะอ้างได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ก็คุณกินยาเกินขนาดด้วยตัวคุณเองครับ
นี่หมายความว่าต้องให้ฉันหายไปจากโลกนี้จริงๆเลยใช่ไหมคะถึงจับคนร้ายได้อะ
ผมเข้าใจความเจ็บปวดของคุณนะครับ แต่ผมเองก็ต้องทำตามหน้าที่ ถ้าพวกคุณสองคนหาหลักฐานมาเพิ่มได้มากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปเสียง หรืออะไรก็ได้ ผมสัญญาครับว่าผมจะออกหมายจับให้ทันที
ก็ได้ค่ะ ถ้าหลักฐานเท่านี้มันไม่เพียงพอ ฉันจะหาให้คุณเพิ่ม จนกว่าจะไม่มีใครปฏิเสธความจริงได้
คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมช่วยคุณเอง
แล้วนี่เราจะไปหาหลักฐานที่ไหนได้อีกอะ โทรศัพท์ฉันก็ถูกรีเซ็ต กล้องวงจรปิดก็ถูกลบทิ้ง นี่คุณรู้ไหม ชุดนอนฉันที่ถูกเผาในวันเกิดเหตุอะยังถูกเผาทิ้งเลย
ผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะ ผมว่า เราอาจจะยังพอมีทางอื่นอยู่ด้วย
ถ้าพวกมันไม่กลัวกฎหมาย ฉันก็จะทำให้พวกมัน กลัวการมีชีวิตอยู่แทน
นี่คุณหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันจะทำให้พวกมันเชื่อ ว่าสิ่งที่พวกมันทำไว้เนี่ย ตามมาหลอกหลอนพวกมัน อย่างไม่มีใครช่วยได้
ไปทีคุณไปทีโอ้
โอ๊ย
ผมบอกแล้วไม่อยากกลับมาที่นี่แล้วคุณลืมโทรศัพท์ไว้ทำไมเนี่ยฮะ
ฉันก็ไม่ได้อยากกลับมาที่นี่หรอกก็คนมันลืมทำยังไงได้อะแล้วช่วงนี้เนี่ยฉันดันฝันเห็นพี่พี่เบลทุกคืนด้วยอะ
พวกแกดีใจกับการจากไปของฉัน แต่ฉันไม่เคยจากไปไหนเลย
พี่เบล ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะผิดไปแล้ว
พวกแกจำได้ไหม ว่าทำอะไรไว้กับฉันบ้าง
ฉันขอโทษนะพี่เบลฉันไม่ตั้งใจจริงๆอะอย่ามาหลอกมาหลอนเลยนะ
จุดจบของฉัน คือจุดเริ่มต้นเวรกรรมของพวกแกล่ะ ฉันไม่ต้องจับพวกแกส่งตำรวจ แต่ความกลัว ก็จัดการพวกแกแทนฉันแล้วล่ะ
นี่ คุณไม่ได้หลอกแค่พวกเขานะ ผมนี่หัวใจแทบวาย
ฉันก็ไม่ได้กะให้พวกเขาเป็นอะไรไปหรอกนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยความกลัวของคนผิด มันก็น่ากลัวซะยิ่งกว่าคุกอีก
แต่ถึงยังไงอ่ะ คุณก็ต้องแจ้งตำรวจนะ
ใช่ค่ะ ฉันจะให้กฎหมายจัดการพวกเขา ส่วนฉันก็จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะคนที่เกิดใหม่ อีกครั้ง